คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเดิมครับกับช่อง My Army ครับผม มาครับวันนี้เรามากันในรอบค่ำนะครับนะ มาดูกันว่าในกลุ่ม Lucky Time ของเราครับจะแจ้งเกมอะไรกันเข้ามาบ้างเราไปรับชมกันเลยครับ สำหรับในรอบค่ำนี้ครับเจโซบางบ่อนะครับเป็นคนแจ้งมาครับสำหรับค่าย พี จี ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่เกม โจ๊กเกอร์สี่เกมครับผม อืม เหมือนจะ พี พี จะไม่มีนะครับรอบค่ำนี้นะ ไม่เป็นไรครับมาเดี๋ยวผมอัปเดตสมาชิกในกลุ่มให้ดูกันหน่อยละกันนะครับ สำหรับในกลุ่ม Lucky Time ของเรานะครับตอนนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามกลุ่มแล้วนะกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองครับเต็ม สองพัน คนเป็นที่เรียบร้อยนะกลุ่มสามตอนนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดคนครับ สมาชิกรวมกันนี่โอ้โหตอนนี้ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คนเข้าไปแล้วนะโอ้โหดูครับเผลอแป๊บเดียวนะจะ สี่พันแปดร้อย คนแล้วครับเออ มาครับเดี๋ยวให้ดูรีวิวในกลุ่มกันหน่อยละกันนะครับ สำหรับในกลุ่มของเรานะก็จะมีเพื่อนๆนะครับมาคอยแชร์เทคนิควิธีการเล่นเกมต่างๆค่ายต่างๆกันตลอดทั้งวันครับผมแล้วก็จะมีบอกนะถึงช่วงเวลาครับว่าเวลาไหนครับที่เกมมันกำลังจ่ายเกมไหนที่เกมมันกำลังแจกอยู่นะ ถึงมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการเล่นให้กับเพื่อนๆได้นะเออ สำหรับเพื่อนๆครับที่อยากจะเข้ามาพูดคุยหรือจะเข้ามาแชร์เทคนิค วิธีการเล่นเกมกันในกลุ่มนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ละกันนะครับ โอเคประมาณนี้ครับผมมา สำหรับในรอบค่ำนี้ครับเมื่อกี้เล็งไว้สองเกมนะมีเกมกิเลนกับเกมกระดูกนะครับเพื่อนๆอืมแต่เมื่อกี้เหมือนกิเลนจะอยู่เกมแรกนะเดี๋ยวผมเทใจไปกิเลนแล้วกันนะครับในรอบค่ำนี้โอเคก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดไลค์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เฮียลินพัน เออเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วก็ย้ำกันอีกครั้งว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับโอเคครับเมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปเจอกันในเกม Way of the Qilin เลยครับผม โอเคครับผมมาเราก็มาอยู่กันในหน้าเกม Way of the Qilin นะครับนะ มาวันนี้มา ในรอบค่ำเลยนะ ปกติไม่ค่อยจะได้เล่นนะในรอบนี้ครับ แต่ช่วงนี้นะก็อย่างที่รู้ๆกันครับล็อกดาวน์นะไม่ได้ เอ่อเลยไม่ได้ไปไหนนะ ก็ทำตามกติกาเขาหน่อยครับ มาว่างๆก็เลยมานั่ง ขอมานั่งทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันละกันนะครับนะ มาครับสำหรับในรอบค่ำนี้ครับก็พาทุนมาที่ หนึ่งพัน กับเจ็ดร้อยกว่าๆนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เกือบ หนึ่งพันแปดร้อย อะอ่ะ เออมา มาดูกันว่าในรอบค่ำ ที่เขาว่ามันแตกดีนักดีหนานะ มาดูว่าพอถึงทีที่เราเล่นนะครับ มันจะแตกให้เราบ้างไหมนะ มาเดี๋ยวเริ่มกันที่ เบ็ดสี่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองหมุนดูเล่นๆไปก่อนแล้วกันนะ ดูหน้าลายมันไปก่อนครับ ไม่ต้องรีบนะ เกมนี้นี่คนเล่นเยอะนะเพื่อนๆนะ สำหรับ Way of the qilin นะ หรือเขาเรียกกันเกม เกมกิเลนนั่นแหละ นะ จุดเด่นมันก็คือการซื้อ free spin นี่แหละ ต้องไปสุ่มอีกทีนะว่าแม่งจะได้ตัวคูณหรือได้ตัวหมุนเพิ่มนะ เออ ถ้ามาปั๊บได้ตัวบวกเยอะๆ ได้ตัวคูณเยอะๆนี่ หืม แจ่มแมวเลยนะ โอ้โห มาครับลูกสิบ เคตกมา ได้อยู่ครับ เคมา เอ้ย ถือว่าทรงๆอยู่นะครับสำหรับ อ่า ลายคำนวณนะ เริ่มเงียบครับ โอเคมาครับ ลูกเคลูก เอ เปลี่ยนดอกนี้ยังไง เออ ได้ครับ วายตั้ง เชื่อม โอ้โห เอ ยาวๆเพื่อน ยังไงครับ คิวต่อ เออ โอ้โห ช่องสี่ครับ ถึงไม่ถึง โอ้โห ถึงว่ะ โอ้โห แต่เบาไปหน่อยครับ อือใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้ มา ลองของกันก่อนแล้วกันนะที่ เบ็ดสี่ครับ ยังไงบวกหนึ่งคูณหนึ่งบวกหนึ่งคูณสองเอ้ย บวกสองครับ ได้มาเก้า เก้าหมุนกับคูณสองนะ อืม โอเค ได้หมุนเพิ่มมาครับ โอ้ แต่ยังไม่จ่ายให้เราเลยนะ วาย โอ้โห เฮียไม่เชื่อมครับ อีกห้าหมุน คำนวณยังไม่มา โอเค ได้ลูกเจมา เปลี่ยน โอ้โห สวยครับ ดอกนี้ โอ้โห ไอ้ผัก ยังไงวายตั้ง เชื่อม เอ สวยครับ ไหลไป ได้มาอีกหนึ่งบวกนะครับ โอ้โห ยังไม่ไหลครับ เอ้ย ยังไม่สั่น ได้อยู่ วายตั้งเชื่อมครับ ตัวไหน เอ หือ นี่รอแบบนี้มานานนะ ผมรอแบบนี้มานานครับ ถ้ามันไหลนะสำหรับเกมนี้นะก็ยาวๆครับผมบอกเลยนะ เออดูครับชุดเดียว ยังไงได้มาสามร้อยเก้าสิบหกบาทครับบวกกับอีกหนึ่ง free spin มาอยู่ที่คูณสิบสามครับอีกสี่หมุน หมดปะเนี่ยโอเคได้เคมาครับ อีกแปดสิบสามบาทต่อไหม ได้อยู่ เคมา ลูกสิบลูกเคอะไรก็ได้เพื่อนโอ้โห มาหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทครับผมมาหมุนสุดท้าย วายได้อยู่ครับ อีกนิดหน่อยสามสิบเจ็ดบาทเปลี่ยนดอกนี้โอ้โหหมดครับผมนะ โอเคถือว่า ได้อยู่ครับสำหรับการล่อซื้อในรอบแรกไปนะสำหรับเบ็ดสี่บาทครับ ถึงจะบวกมาไม่เยอะแต่ก็ ถือว่าบวกแล้วกัน นะเออ มาดีกว่าขาดทุนครับผม มาเดี๋ยวขยับมาเป็นเบ็ดแปดเลยแล้วกันนะ เมื่อกี้คือแค่แบบ ลองเชิงเขาก่อนนะ ซื้อเช็คของซื้อเช็คของเขาเรียก มาเบ็ดแปดครับ โอ้โหไอ้ผัก อ้อยา มาครับ มารอบนี้ยังไง บวกหนึ่งคูณหนึ่งบวกสามบวกสามโอ้โหสวยครับดอกรอบนี้นะได้ตัวหมุนมาค่อนข้างจะเยอะนะสิบสอง กับคูณสองครับผม โอเค ไป มาครับลูกเคเปิดสวยครับเปิดหัวเออวายตั้งเพื่อน วายตั้งเพื่อนอย่าสั่นสวยครับลูกเจ โอ้โหวายอยู่ไกลครับดอกนี้ถึงไม่ถึง ยังถึงอยู่โอ้โหมาครับ โอ้ถ้าเปิดมาแบบนี้สวยๆแบบนี้ครับ ค่อนข้างจะดีนะ ถือว่าอีกสิบเอ็ดหมุนอ่า สิบเอ็ดหมุนของเรานี่คือแบบเพียวๆเลยนะ ขอแค่คำนวณพอครับ รับเพียวๆรับเพียวๆไป โอ้โหยังนิ่งอยู่ โอ้โหเฮียกูโม้ไปซะเยอะมึงเอ้ยยังไง โอเคครับมาลูกสิบ ขอเคตกมาคิว โอ้โห อย่าบอกกูขยับเป็ดกูโดนอีกแล้วนะเออยังได้มาครับเหรียญเปลี่ยนดอกนี้ยังไงขอเคช่องสองแล้วกันเพื่อน ได้อยู่ครับ อือหือ ต้องลุ้นสิบแล้วครับดอกนี้โอ้โห มาครับอยู่ที่คูณสิบห้าอีกเจ็ดหมุนครับผม ขอแค่รวบนะ ขอแค่รวบแบบนี้ยังไงได้มาอีกแปดสิบสี่บาทครับ ได้อยู่โอ้โหไม้ตั้งครับดอกนี้ยังไงเชื่อไหมได้คิวฮะ เออโอ้โหลูกเอปรับเขาให้โอ้โห นี่แหละครับถึงที่ผมบอกครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะดอกเมื่อกี้ ไหลไหม อือหือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง บาทครับ นี่แหละครับที่ผมบอกนะโอ้โหคือตอนนี้คือคูณมันค่อนข้างจะเยอะแล้วนะ ขอแค่รวบเดียวฮะ ขอแค่รวบเดียวครับ อืมมาลูกเอตัวแพงมาอีกครับสองร้อยยี่สิบบาทสิบโอ้โหเสียดายฮะ ได้ไปสองร้อยยี่สิบบาทครับเหลืออีกสองหมุน มาอีกครับลูกเคลูกสิบ ไหลไปเพื่อน อือหือ โอ้โหตอนนี้ทะลุ สี่พัน ไปแล้วนะทุนของเราครับ เผลอแป๊บเดียวเป็นไง โอ้โหกิเลน ไม่แปลกใจครับที่คนมันค่อนข้างจะเล่นกันเยอะนะสำหรับเกมนี้ครับเวลามันรวบทีอย่างที่เห็นนะ รวบฟรับ ยิ่งตัวคูณเยอะๆนะ ไม่อยากจะนึกไม่อยากจะฝันนะครับนะ โอเคมาเดี๋ยวขยับเบ็ดกันหน่อยดีกว่าครับ เบ็ดแปดยังไง แมวดีกว่ามาเอาสิบสองเลยแล้วกันครับ โอ้โหรอบนี้ครับห้าตัว รอบนี้ห้าตัวครับ เฮ้ย โอ้โหตัวคูณตัวคูณเยอะแต่แม่งตัวหมุนน้อยว่ะรอบนี้ แต่จังหวะ คำนวณทีนี่มันไหลเลยนะ ดูครับ คำนวณหนึ่งทีคูณไปสามนะ คือถ้าไหลๆแบบเมื่อกี้นี่ โอ้โหมาครับลูกเจ ขอสิบเพื่อน ยาซันไอ้ชา โอเคครับยังได้หมุนมาเพิ่มอีกหนึ่งครับ อือหือชักจะนิ่งครับ วายสวยเพื่อน โอ้โหถุงทองต้องตกเพื่อน อือหือ ไม้นี้กูโดนไปเนี่ย วายเชื่อมเค ยังไง ยังไงฮะ โอ้โห นี่ถ้ามันไม่รวบตึงนี่คือเรียบร้อยนะ อือหือหมุนสุดท้ายครับโดนไม่โดน ได้คิวมานิดหน่อยขอเคมา เปลี่ยนเคโอ้โห โดนเอาคืนครับผมไม้นี้ โอเคไม่เป็นไรเรายังบวกอยู่ครับ ยังพอสู้ได้อยู่นะ เหมือนลายมันมานั่นแหละ แต่มัน กักกักหน่อยๆนะ อือหือ หรือว่าหมดแล้ววะ หรือว่าหมดแล้ววะ โอ้โหเงียบเงียบครับ ยังไงดีเรา อุ้ยมาฮะ เหรียญ ขอไปต่ออีกนิดแล้วกันนะเพื่อนๆนะ โอ้โหนี่จริงๆพันเจ็ดเรากำไรก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะ โอ้โหบวกสามครับ โอ้ยรอบนี้ตัวหมุนเยอะนะ แต่ตัวคูณได้มาหนึ่งครับผม มาคูณคูณสองกับสิบสองหมุนครับ มาลูกเคเจตก เจตก ไอ คิวมาเพื่อน คิวสาม โอ้โห เพื่อนเอ้ย กูเล่นไปเล่นมากูจะกลับมาเท่าทุนอีกแล้วเนี่ย แม่งเอ้ย อืมนะฮะ ยังอยู่ที่คูณเจ็ดครับ มาอีกหกหมุน ยังนิ่งอยู่ วายเชื่อมสวยฮะ ได้หมุนมาอีกหนึ่งครับด้านบน มาก่อนอื่นขอถุงก่อน ได้อยู่ครับดอกนี้ เออ อีกหนึ่งร้อยแปดบาทครับ ไหลไหม ลูกเจ สิบตกมาเพื่อน สิบตกมาเพื่อน ไอ้ยา มาคูณสิบสามกับอีกห้าหมุนครับ ถือว่าได้ลุ้นอยู่นะ ถือว่าได้ลุ้นอยู่ครับ ตอนนี้คูณเราเริ่มโอเคขึ้นนะ มาสิบเฮ้ย ลูกเค ขอเคเพื่อน ไอ้เอ้ย โอ้โห ดูฮะ ขาดเค แม่งไปยันแถวสุดท้ายเลยนะ อือหือ เหมือนจะมาดีฮะ โดนไม่โดน เหมือนจะมาดีครับ โอ้โห หมุนสุดท้ายครับ ลุ้น หมุนสุดท้ายครับ โดนไม่โดน โอ้โห เย้ย เล่นกูหงุดหงิดอีกแล้ว ถึงได้บอกครับว่าทำไมไม่หยุด เนี่ยพอเสียปุ๊บผมก็อยากจะเอาคืนแล้วนะ โอ้โห แล้วลายมันเริ่มมาอีกแล้วครับ อื้อหือ ผักดอกนี้ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท ยังไง โอ้โห แตกนอกอีกฮะ เนี่ยมันเหมือนมันล่อให้ผมซื้อดูดิ มันเหมือนล่อให้ผมจะซื้อนะ ให้ผมซื้อนะ โอเคมาครับ เอตกมา โอ้โห ได้อยู่แล้วดูฮะ ไหล วาย ตั้ง เออ โอ้โห แล้วแบบนี้ดูเพื่อนๆ ไม่ซื้อ ไม่ซื้อก็แปลกนะ มันเหมือนล่ออะ มา เดี๋ยวนี้เกมแม่งฉลาดนะ ล่อซื้อนะ โอ้โห ที่ผายครับ รอบนี้ อือหือ เจ็ดหมุนเพื่อนๆ โอ้โห แต่ยังดีได้คูณสามมาครับ โอ้โห แต่ถ้าไม่คำนวณนี่คือเรียบร้อยเลยนะ ตัวหมุนน้อยจะจัดครับ โอ้โห แล้วไปสอนสองไม้ไม่คำนวณแบบนี้ครับ เออ มา เพิ่งมาครับ ได้หมุนเพิ่มมาหนึ่ง เค ขอถุง ถุงตกมาเพื่อน โอ้โห ยังดีได้หมุนมาหนึ่งครับ มาคูณเจ็ด ต้องไหลนะ ไม้นี้ต้องไหลครับ คือถ้าไม่ไหลนี่คือลำบากนะ เพราะตัวหมุนเราน้อยครับ โอ้โห มอไหกระมังตก โอ้โห เพื่อนเอ้ย สัตว์เสียดายครับ วายเชื่อม โอ้โห ได้สปินมาอีกหนึ่งครับ โอ้แบบไม่มีลุ้นอยู่นะ คูณสิบสามลูกเค เออ วายตั้งเชื่อมไหม โอ้โห ลุ้นตัวเชื่อมครับ ดอกแบบนี้ ได้สิบมา มา อือหือ สองหมุนสุดท้ายครับ โอ้โห แต่คูณเราสิบเก้าอ๋อ ได้มาอีกหนึ่งครับ สามหมุน คูณเราสิบเก้าไปแล้วครับตอนนี้ ขอดอกใหญ่ๆ ผมบอกเลยบันเทิง ขอดอกใหญ่ๆครับ ลูกเคมาดอกนี้ เออ อีกสองร้อยหกสิบสี่บาทครับ วาย โอ้โห อุ้ย ได้ครับ มันคำนวณช้าจังวะ สัตว์ ได้อีก โอ้โห ดอกนี้ ปับ นี่แหละครับ ที่ผมบอก หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง บาท ลูกเคต่อเนื่อง ไปอีก โอ้โห สี่พันสี่ร้อยหกสิบสี่ ครับ เจตก ขอเจเพื่อน กูขอเจได้โปรด ไอสัตว์เอ้ย สั่นครับผม ไม้เดียวครับ หกพัน ไม้เดียวครับ โอ้โห เจ็ดหมุน อือหือ เพื่อนๆครับ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด บาทครับผม โอ้โห โดนไปชุดเดียวสองชุดเมื่อกี้นะ เออ โอ้โห รอบค่ำมันดีแบบนี้นี่เองครับผมนะ โอ้โห แต่กว่าจะได้มาก็หลายไม้อยู่นะเพื่อนๆ เออ โอเค เอาเป็นว่าผมขอหยุดไว้แค่นี้แล้วกันนะครับนะ โอ้โห นี่กำไรมาหลายเท่าอยู่นะ เออ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Miami V สอง ไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าครับ ก็จะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ